มัสยิด หรือสุเหร่า เป็นศาสนสถานของชาวมุสลิม คำว่ามัสยิด เป็นภาษาอาหรับแปลว่าสถานที่กราบ ชาวมุสลิมในชุมชนจะสร้างมัสยิดเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนา อันได้แก่ความนมาซและการวิงวอน การปลีกตนเพื่อบำเพ็ญ และการทำความดีความงาม นอกจากนี้มัสยิดยังเป็นโรงเรียนสอนอัลกุรอานและศาสนา สถานที่ชุมชนพบปะต่างๆ ประชุมเฉลิมฉลองทำบุญเลี้ยง สถานที่ที่ทำพิธีสมรสและสถานที่พักพิงของผู้สัญจร โดยที่จะต้องรักษามารยาทของมัสยิด เช่น การไม่คละเคล้าระหว่างเพศชายและหญิง การกระทำที่ขัดกับหลักปฏิบัติของศาสนา เนื่องจากมัสยิดเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชาวมุสลิม เพราะคนมุสลิมใช้สถานที่แห่งนี้ในการปฏิบัติศาสนกิจ การที่มัสยิดไม่สะอาดหรือไม่น่าอยู่จะส่งผลต่อให้ชาวมุสลิมไม่มาปฏิบัติศาสนกิจที่มัสยิด จากเหตุดังกล่าว ทางกลุ่มของนักศึกษาโรงเรียนมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ คณะวิทยาศาสตร์ชั้นปีที่ 2 ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง และเข้าร่วมละหมาดในสถานที่ที่นี้เป็นประจำ ได้เล็งเห็นถึง ที่อยากจะจัดกิจกรรมหรือโครงการ สะอาดใจสะอาดกายที่มัสยิดขึ้นมา เพื่อที่จะได้พัฒนาและทำความสะอาดมัสยิดให้น่าอยู่ขึ้น โดยทางกลุ่มได้เลือกมัสยิดยาดีตลาดเก่า เป็นสถานที่ที่จัดโครงการครั้งนี้ และโครงการนี้มีความต้องการที่จะช่วยเหลือ และพัฒนามัสยิดให้น่าอยู่ขึ้น เพื่อที่จะให้ผู้คนที่มาปฏิบัติศาสนกิจได้รู้สึกถึงความสะอาด และอยากละหมาดที่มัสยิดแห่งนี้ อีกทั้งเพื่อสร้างความมีน้ำใจและจิตสาธารณะให้แก่นักศึกษา ทางกลุ่มนี้จึงจัดกิจกรรมหรือโครงการนี้เพื่อประโยชน์ให้กับสังคมและส่วนรวม และเพื่อให้โครงการนี้สามารถตอบเป้าหมาย ของการทำกิจกรรมโครงการนี้ได้
สะอาดยิ่งขึ้น แล้วก็ หลังจากนั้นก็กวาดด้วยไม้กวาด แล้วก็ถูไปสองรอบ แล้วก็กวาดอีก เพื่อเป็นการให้พื้นนั้นสะอาด โดยวัตถุประสงค์ของเรา เรามีความอยากจะสร้างจิตสำนึก ความรับผิดชอบและความตระหนักถึง รู้ถึงความสำคัญของความสะอาดในสถานสำคัญ 2. เพื่อให้พื้นที่เขตบริเวณหรือภายในมัสยิดสะอาดปราศจากขยะ มีสิ่งแวดล้อมและบรรยากาศที่ดีขึ้น 3. พัฒนาสร้างความสามัคคีเกิดขึ้นภายในเยาวชนในชุมชน
เราจะมีการจัดเตรียม การดำเนินโครงการก็คือมีการประชุมระหว่างสมาชิกในกลุ่มซึ่งมีอยู่2คนก็คือกระผมเองและก็เพื่อนของผมนาวี ได้เล็งเห็นถึงความ ต้องการของโครงการนี้จึงสร้างโครงการนี้มา โดยหลังจากประชุมเสร็จแล้ว เรามีการขออนุมัติโครงการภายใน กลุ่มเพื่อนๆที่ไม่ใช่ใน นักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แต่เป็นเยาวชนในชุมชนใกล้เคียง โดยกิจกรรมในโครงการเนี่ยเดิมแรก จะมีการทำความสะอาดในมัสยิด แล้วก็ ทำความสะอาดในห้องน้ำสถานที่ละหมาดเปลี่ยนผ้าปูหรือกวาดและเก็บขยะบริเวณมัสยิด แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้เราไม่สามารถที่จะลงพื้นที่ได้จริง และมีการติดเชื้อ ใน โรคโควิดนี้ ผมจึงเปลี่ยนเป็นโครงการที่ให้แนะแนวให้ความรู้แก่เยาวชน แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะเพื่อที่จะ สามารถให้เยาวชนนั้นมีจิตใจที่ บำเพ็ญจิตใจมีจิตอาสาเพื่อที่จะสามารถทำงานต่อในอนาคตได้ และนี่คือ ผล ประเมินของโครงการนี้ของแต่ละคนที่เข้าร่วมในการบรรยายหรือให้ความรู้ในโครงการความสะอาดใจสะอาดกายณมัสยิดแห่งนี้ ขอเชิญรับชมได้เลยครับ
ขอบคุณกิจกรรมในครั้งนี้ที่ได้ส่งต่อความรู้ที่สามารถนำไปต่อยอดได้ครับ
ได้รับความรู้มากครับ แถมยังสนุก แล้วยังมีกิจกรรมให้ทำด้วย
ได้รับความรู้ทางด้านจิตอาสามาก ๆ ครับ ขอขอบคุณกิจกรรมนี้ที่ได้ให้ความรู้กับพวกเรานะครับ
ก็ได้รับความรู้มากๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคตด้วยครับ